มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปาเปาวลีสักการะพุ่มพวงบอกว่ามีวันนี้ได้เพราะว่าแม่ผึ้ง พร้อมโชว์เลขสลากกินแบ่งเลขสวยค่ะ เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่วัดทับกระดาน ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี สองศิลปินชื่อดังเปาวลีพรพิมลแล้วก็ตีชัยนรงค์นะคะ เดินทางมาไหว้หุ่นแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ โดยทั้งสองคนเดินทางมาตั้งแต่เช้านำเอาผลไม้ห้าอย่างกุหลาบแดง เพื่อมาสักการะโดยเปาวลีพรพิมลกล่าวนะคะว่า เปาเป็นเปาวลีได้ทุกวันนี้เพราะว่าได้แสดงหนังเรื่องพุ่มพวงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แม่ผึ้งเป็นทั้งต้นแบบเป็นครูผู้ให้โอกาสกับเปา แม้จะไม่มีโอกาสเจอตัวจริงเพราะว่าเปาเกิดปีเดียวกับที่แม่ผึ้งจากไป แต่เปาก็ฝึกร้องเพลงของเพลงแม่ผึ้งเสมอ ทุกปีเปาก็จะแวะเวียนมาหาแม่ผึ้งเสมอ แต่ปีนี้พิเศษตรงครบรอบ สามสิบ ปีที่แม่ผึ้งจากไป เปาและพี่ตีก็เลยมาสักการะแม่ผึ้ง ด้านตีเองเผยว่าเป็นแฟนเพลงของแม่ผึ้ง ชื่นชมในการแสดงการร้องเพลงของแม่ผึ้ง ทุกปีจะเดินทางมารำลึกในการจากไปของแม่ผึ้ง โดยโอกาสมาสักการะแม่ผึ้งก่อนวันงานครับ หลังจากนั้นเปาวลีนะคะเขย่าเซียมซีได้เลข หกสิบ จึงได้เดินไปที่แผงลอตเตอรี่เพื่อซื้อเลข หกสิบ หลายใบเลยค่ะ ทางด้านองค์สลักจิตนะคะ เผยได้ร่วมงานกับทางวัดสร้างหุ่นพี่ผึ้ง โดยสร้างหุ่นที่ สิบสาม ภายในวัด ในเขาถ้ำทำเทียมทางทิศใต้ของวัดทับกระดานไว้อย่างดีแล้วก็สวยงาม เลขลอตเตอรี่ก็คือ หนึ่งหกแปดสองหกศูนย์ นะคะ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ